ก็เห็นแต่ในแมคโครโลตัส อยู่บ้านเราก็ปลูกได้ซั้นบ่แนวนี้
ปลูกได้ล่ะเนาะ ปลูกบ่ได้จั่งใดข้อยเอามาปลูกพอแรงล่ะ
อุ๊ย กำลังงาม
กำลังงามกำลังสิห่อแหมเพิ่น
เสร็จข้อยแล้วบัดนี้
เสร็จแนวใดน้อบาดนี้
เอ้า ข้อยก็มักกินสีม่วงเนาะ
มักกินสีม่วง
แม่น
อั่นเงินมักอยู่บ่ใบม่วง
ใบม่วงม่วง ใบม่วงม่วง ใบมนมน มักเบิดว่าแต่เงิน
มักหลาย
มักหลาย
ขึ้นชื่อว่าสีม่วงนี่มักเบิดแม่นบ่เอื้อย
แม่น
ปลูกได้นั่นล่ะเนาะ
เฮ้ย
บ้านเราก็ปลูกได้คือกัน
จักแหล้ว บ่เคยเห็นไผเอามาปลูกจักเทื่อ
นี่ล่ะ โอ๊ย เขาปลูกกันหลายอยู่เดะเอื้อย เอ้า เจ้าทายเบิ่งเจ้าว่ามันสิห่อบ่
ก็สิห่อตั่วเนาะ แต่สีขาวมันก็ยังห่อ
มันก่อเข้าแล้วเดะนี่ ปลูกระบบอินทรีย์เดะเอื้อย
อืม
บ่มีว่านมียา บ่มีปุ๋ยเคมีเดะเดะนี่ น้ำหมักล้วนล้วน
อินทรีย์จริง ๆ
อินทรีย์ล้วนล้วน เอามาเบิ่งเบิ่ง
สังเกตเบิ่งเลยค่ะ
สังเกต